สวัสดีครับผมวันนี้จะมาแนะนำวิธีการ ที่เกี่ยวข้องกับไฟล์จูนนะครับ ไฟล์จูนเนี่ยเราสามารถเซฟได้สร้างใหม่ได้ ส่งมาให้ผม ปรับปรุงแก้ไขแต่งกราฟให้ได้ ก็คือสมมุติว่าเราจูนแล้วตรงนี้ทำไมมันอาจจะดูไม่สวยงามพี่ช่วยแต่งกราฟให้ผมหน่อย ส่งไฟล์มาให้ผมเดี๋ยวผมช่วยดูให้ แล้วค่อยไปให้ลูกค้าไปเก็บต่อหน้างานด้วยเขาเรียกว่าตามอาการรถอะไรประมาณนี้ก็คืออันดับแรก วันนี้จะมาแนะนำโหลดไฟล์เซฟไฟล์สร้างไฟล์ใหม่ อ่านค่าออกจากกล่อง เริ่มอันแรกก่อนเลยโหลดไฟล์ ปกติแล้วเนี่ยโปรแกรมของผมเนี่ยเวลาที่เราเซฟ ครั้งสุดท้ายเราเปิดมาอีกครั้งหนึ่ง มันจะไปเรียกไฟล์ล่าสุดที่เราเคยเซฟไว้สังเกตจากมุมบนเนี่ยผม ใช้ไฟล์ที่ชื่อว่า nova offset เจ็ดสิบสอง แต่ผมอยากจะสร้างไฟล์ใหม่ให้ผมมาที่เมนูด้านซ้าย ตอนนี้ผมวิ่งดีแล้วผมอยากจะลองอีกไฟล์หนึ่งผมอยากจะลองพิเรนลองซนดูผมก็มาที่เมนู save as to file ปุ๊บหลังจากนั้นตั้งชื่อให้มันใหม่ nova underscore สอง โอเคผมสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ชื่อว่า nova สอง สังเกตตรงข้างบนเนี่ยแถว Windows เนี่ยนะ มันจะเปลี่ยนชื่อไฟล์เป็นไฟล์ล่าสุดละที่เรากำลังจะแก้ไขมัน โอเคต่อมาสมมุติว่าเราแก้ไขมันสมมุติว่าเรามีการปรับน้ำมันตรงนี้ขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่ง ปุ๊บ อ่า ปุ่ม exit จะเป็นสีแดงเพราะว่ามันจะเตือนว่าเอ๊ะถ้าคุณออกเนี่ยคุณยังไม่ได้เซฟนะอะไรอย่างเงี้ย การแก้ไข ตรงนี้ถ้าเราจะเซฟไฟล์เดิมเรากดเซฟตรงกลางจอตรงนี้ กดเซฟตรงนี้หมายความว่ามันจะเซฟข้อมูลที่เราเพิ่งแก้เมื่อสักครู่นี้เข้าไปอยู่ในไฟล์ที่ชื่อ nova สอง ก็คือไฟล์ปัจจุบันที่กำลังเปิดนี่แหละตรงกลางนี่คือเซฟไฟล์ปัจจุบันเนี่ยเซฟได้กี่ครั้งก็ได้เวลาเราเปลี่ยนค่าในตารางไฟหรือตารางน้ำมันเนี่ยมันจะมีการเตือนนิดนึง ส่วนในพารามิเตอร์ เตือนเหมือนกันมันจะเตือนว่าเซฟไหมสีแดงเนี่ยแปลว่ายังไม่เซฟนะกดเซฟก็จะเป็นสีเขียวนะครับประมาณนี้ คร่าวๆจะประมาณนี้ก็คือเกี่ยวกับการเซฟไฟล์ จำไว้สั้นๆเซฟตรงนี้สร้างไฟล์ใหม่ เซฟตรงนี้ทับไฟล์เดิมอ่ะต่อมาวิธีการโหลดไฟล์มาใช้ ก็คือ เมนูแล้วอันที่สองผมอยากจะกลับไปที่ไฟล์ที่แล้วผมก็เปิด Open ตรงนี้แล้วไปหาตำแหน่งที่ไฟล์นั้นมันอยู่ ยกตัวอย่างผมอยากจะเปิด Nova เจ็ดสิบสอง Offset ตรงนี้ผมก็เปิดมา ไฟล์ตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่แล้วที่เลยไม่ได้แก้อะไรเงี้ย เราก็เก็บไว้ในใจเก็บไว้ที่ไหนก็ได้ต่อมาเรา เรามาเปิดไฟล์นี้ดูอ่าโอเค มันก็เซฟแบ่งแยกกันไปหรือว่าเราจะส่งไฟล์นี้มาให้ผมช่วยดูว่าเป็นยังไงบ้างสวยไหมพี่อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะช่วยวิเคราะห์ให้ว่าตารางนี้วิ่งจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ครับผม ต่อมาวิธีการอ่านค่าออกจากกล่อง วิธีอ่านค่าออกจากกล่องนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย ให้เราทำการเสียบสายจูนเข้าไป เสียบ ยู เอส บี เข้าที่คอม ปิดเปิดกุญแจหนึ่งครั้ง อย่างนี้ ปิดเปิดกุญแจ ปิดเปิดกุญแจนะ อันนี้ผมไม่ได้อยู่ที่รถ ผมก็เลยต้องใช้วิธีถอดแบบนี้ กด Connect กับสาย Connect กับสายให้เรียบร้อย ใส่ password ให้เรียบร้อย ให้มันตรงกับกล่อง หลังจากนั้นมาที่เมนู มาที่อันที่สาม กดปุ๊บ กดโอเคไปเลย ถ้าเราอยู่ในหน้านี้แล้ว กด Read Data รอให้มันเต็มหลอด บางทีมันอาจจะไม่เต็มหรอกมันร้อยแล้ว แต่ว่ามันเด้งมาให้เราเซฟไฟล์ เราก็เซฟ ผมตั้งชื่อว่า nova underscore read read ปุ๊บ พอเรากดโอเคแล้วเนี่ย ค่าทุกอย่างจากกล่องมันก็จะโดดเข้ามาในนี้นะ ค่าทุกอย่างจากกล่องมันก็จะโดดเข้ามา ทุกอย่างเลย ก็จะเหมือนอารมณ์เหมือนว่าเรา เราดึงค่าออกมา แต่และมันบังคับให้เราเซฟหนึ่งทีอะไรเงี้ยเนี่ยผมจะทดลองใส่ค่าตรงนี้เป็นศูนย์ให้ดูว่ามันจริงไหมอ่ะผมใส่ค่าตรงนี้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะ แล้วผมจะทำการโหลดค่าลงไป โหลดค่าลงไป แล้วทุกคนจะเห็นว่าการอ่านค่าออกจากกล่องมันทำอย่างนี้นะ ผมโหลดค่าข้างล่างไปเนี่ย ที่ข้างล่างเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย โอเค ต่อมาผมจะทำตารางให้ผมเนี่ยเป็นอย่างนี้ โอเค ตารางผมทำให้เป็น สาม อย่างนี้ใช่ปะแต่ผมจะอ่านค่าออกจากกล่อง ผมมาที่ผมกด disconnect เริ่มต้น step นี้อีกครั้งหนึ่งก็คือ กดปิดเปิดกุญแจก่อน เสียบสายจูนละ ปิดเปิดกุญแจหนึ่งครั้ง ผมจะเริ่มอ่านค่าออกจากกล่องนะครับผม กด connect กับสาย มาเมนู ใส่ password ให้เรียบร้อยนะ อันที่สาม กดโอเค ถ้ามันขึ้นอย่างนี้แปลว่าต้องกดอีกทีหนึ่ง สายจูนหลุด มาที่เมนูที่สาม กดปุ๊บ แล้วกด read data ถ้ากด read อย่างนี้ไม่ออกให้ปิดเปิดกุญแจหนึ่งครั้ง มันอาจจะข้ามขั้นตอน ถ้าอยู่หน้านี้กดปิดเปิดกุญแจหนึ่งครั้ง กด read data เนี่ย ยังไงก็อ่านได้ครับ ถ้ามันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเด้งให้โหลดอย่างเงี้ย ผมก็เนี่ย nova xxx ผมกด enter มานะสังเกตว่าที่ผมแก้ไขไปเมื่อกี้ที่มันอยู่ในกล่องอะเห็นไหม ข้างล่างมันจะทุกอย่างมันจะมาอยู่ในไฟล์ที่เราเพิ่งอ่านออกมาจากกล่องเมื่อสักครู่นี้ ก็จะประมาณนี้ อีกครั้งหนึ่ง disconnect ปิดเปิดกุญแจ ปิดเปิดกุญแจหนึ่งครั้ง ปึ๊บ connect กับสาย read data โอเค read พอ read เสร็จแล้วตั้งชื่อ ชื่อเดิมก็ได้อะเซฟทับไปเลย ปึ้ง ก็ได้เหมือนกัน เนี่ยแหละครับ คือการอ่านค่าออกจากกล่อง แต่เราต้องมี password เลยอันดับแรก แนะนำให้ทำตอนที่ยังไม่ได้ตัดเครื่องนะ เพราะว่าค่าที่ได้มันก็จะแม่นยำ ไม่ถูกรบกวนโดยอะไร อะไรประมาณนี้ <coughs> ต่อมาผมโหลดไฟล์ โนวาเจ็ดสิบสอง องศา อย่าลืมเช็ค password นะ อ่ะโอเค หลังจากที่เราออนไลน์ได้แล้ว ถ้าเราอยากจะโหลดค่าลงไปก็เหมือนเดิมเนี่ยครอบไว้ แล้วกดตัว M ปึ้ง กดตัว M ก็คือการโหลดค่าลงไปที่กล่อง ครอบมากโหลดนาน ครอบน้อย โหลดเร็ว อะไรอย่างเงี้ยครับผม สมมติว่าเราอยู่บน dyno นะ สมมติว่าเราอยู่บน dyno ใช่ปะเราเราปรุงแต่งตรงนี้เอ้ย เราอยากแต่งแต่งน้ำมันตรงนี้สัก ศูนย์จุดสอง ปึ๊บปึ๊บ ผมกด M แค่สาม สี่บรรทัดแค่เนี้ย มันก็จะเร็วเห็นไหม ไฟก็เช่นกันเหมือนกัน ครอบไว้ ที พี เอส วิ่งไปวิ่งมานี่ไม่ต้องตกใจนะ ผมไม่ได้ต่อ ที พี เอส ก็เลยวิ่ง เนี่ยโหลดค่านี้ โหลดนิดเดียวก็โหลดไว โหลดช่องเดียวเป็นไง ปึ๊บ เสร็จเลย โหลดสองช่องเป็นไง อ่ะ เร็ว โหลด อาร์ พี เอ็ม โอเค สำหรับใครที่เอ่อได้ทำการจูนแล้ว แต่คิดว่าตัวเองไม่สามารถจะปรับกราฟให้มันสวยงามได้ ส่งไฟล์มาให้ผมได้ เดี๋ยวผมปรุงแต่งให้ แค่บอกว่าเร่งสุดแล้วมันโอเคแล้วใช่ไหม ผมก็จะทำการปรับกราฟให้มันสวยงามตาม ตามสิ่งที่มันควรจะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ เฉพาะตารางน้ำมันกับตารางไฟนะครับ ส่วนตรงอื่นๆเดี๋ยวขอตรงช่วยดูให้นะฮะ ประมาณนี้ครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปลองทำดูกันนะ